สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนนท์นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมก็อยู่ที่ท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งท่าน้ำนนท์นะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ น้ำช่วงนี้นะครับก็จะออกสีแดงๆนะครับ ก็เนื่องจากเป็นน้ำที่ไหลมาจากทางด้านบนนะครับ ทางเหนือนะครับเพื่อนๆน้ำก็จะออกแดงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้น้ำก็แทบจะล้นตลิ่งเลยนะครับ น้ำเยอะมากๆ เรือนี่ก็วิ่งแบบ ต้องใช้กำลังเยอะเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันแรงมากครับเพื่อนๆนี่ครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ กับแม่น้ำเจ้าพระยา ดูแล้วมันสดชื่นนะครับเพื่อนๆ ช่วงเช้าแบบนี้นะครับ เรือนี่เดินทางกัน ขวักไขว่มากๆนะครับ ทั้งรับทั้งส่งข้ามกันไปข้ามกันมา ก็แย่งกันไปทำมาหากินนะครับเพื่อนๆ นี่ครับแป๊บเดียวข้ามกลับมาเยอะ สำหรับค่าเรือก็แค่สี่บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบนั่งเรือนะครับ ก็นั่งอยู่อย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ จะกี่เที่ยวก็ได้นะครับ ก็สี่บาท เขาคิดตอนออกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ข้ามมาถึงก็จะเป็นท่าน้ำนนท์นะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ สัญลักษณ์ประจำท่าน้ำนนท์นะครับ ก็หอนาฬิกาเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถมาขอพื้นที่การจัดงานได้นะครับ กับเทศบาล นครนนท์นะครับ เมืองนนท์เมืองน่าอยู่นะครับ นี่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทานกับร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ลองท้องกันก่อนนะครับ เพิ่มพลังเติม energy กันหน่อยครับ ร้านนี้ก็ขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีเลยนะครับ เพื่อนๆดูจาก คนที่ชงน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ โอวัลตินโอเลี้ยงสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆยังใช้แก้วใช้อุปกรณ์แบบเดิมมันคลาสสิกมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานไข่ลวกชอบทานกาแฟร้อนนะครับ ร้านนี้นะครับได้บรรยากาศมากๆนะครับ เช้าๆนี่คนเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่เก้าอี้นี่ตั้งตั้งแต่โค้งตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆโค้งหอนาฬิกายาวไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงทางเข้า เทศบาลเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับคนเยอะมากๆ กาแฟถ้าจำไม่ผิดนะแก้วละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไข่ลวกฟองหนึ่งน่าจะประมาณเจ็ดบาท นี่ครับปาท่องโก๋ก็สี่ตัวสิบบาทเท่านั้นเองครับ นี่ครับก็หยิบมาสี่ตัวนะครับ หยิบเองเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านนี้นะครับ ก็คนแน่นทุกโต๊ะนะครับ ก็ต้องรอนะครับ เราหยิบปาท่องโก๋ถือรอไว้ก่อนเลยนะครับ พอโต๊ะว่างนะครับ ให้เอาจานปาท่องโก๋ไปวางไว้นะครับ ได้โต๊ะแล้วถึงจะสั่งน้ำนะครับ เพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเขาเสิร์ฟไม่ถูก นี่ครับ เรียบร้อย โห ดูการชงนะครับเพื่อนๆ นี่น่ากินมากๆนะครับ เพื่อนๆ บรรยากาศวินเทจสุดคลาสสิก ร้านนี้นะครับ ขายตั้งแต่ตีห้านะครับเพื่อนๆ ถึงประมาณเก้าโมงนะครับ ไข่ดูครับเพื่อนๆ นี่หมดไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ ไข่นี่วันหนึ่งผมว่าน่าจะมี ยี่สิบ แผงได้นะครับ ขายดีมากๆ นี่ครับ ไข่ลวกสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ
โอวัลตินไข่ลวกปาท่องโก๋
มาทุกทีก็ต้องไข่ลวก นี่ครับ ไข่ลวกหนึ่งชุด ชาร้อน กาแฟเย็น ชาร้อนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ดูไข่ลวกนะครับ เอาไม่สุกเลยก็บอกเขาได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูชาครับ สวยงามมากๆ มันแบบคลาสสิก และกลิ่นชานี่หอมมากๆครับเพื่อนๆ
สองร้อยทุกคู่ครับ
นี่กาแฟครับเพื่อนๆ กาแฟอย่างหอมเลยครับ แล้วก็หนึ่งแก้วนะครับ จะมีแถมน้ำชาร้อนให้หนึ่งแก้วนะครับ ไม่พอก็ไปขอเพิ่มได้ครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ปรุงด้วยซอสปรุงรสไปหนึ่งทีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยตัวพริกไทย นี่ครับ อร่อยมาก ตามสูตรเลยนะครับ นี่ครับ ใครกินแบบผมบ้างครับ ปาท่องโก๋จิ้มไป ปาท่องโก๋นะ จิ้มลงไปแล้วไข่ลวกยังร้อนๆอยู่เลยครับ มัน แล้วปาท่องโก๋ก็นิ่มขึ้นมา ซับตัวไข่แล้วเนี่ยครับ จิ้มในชาร้อน ชาร้อนก็ ซับ ซึมเข้าไปในตัวปาท่องโก๋อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมชอบทานในตอนเช้านะครับเพื่อนๆ ข้ามเรือไปกลับก็แปดบาท
โคตรแจ่ม
คือถ้าจอดฝั่งนู้นนะครับไปจอดก็ได้นะ แต่ว่าที่จอดรถฝั่งนู้นหาค่อนข้างยากนะครับในตอนเช้า ผมจึงต้องจอดฝั่งบางศรีเมืองนะครับเพื่อนๆ แล้วข้ามเรือเอา ได้บรรยากาศด้วยนั่งชมวิว สองฝั่งลำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆ บรรยากาศคือดีงามมากๆ และข้ามมาทานได้กินของอร่อย แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายนะ หาของกินนี่แหละครับเพื่อนๆ นี่ครับไข่แดงเยิ้มๆ หอมๆ มันๆนะครับ กินกับปาท่องโก๋ โคตรฟินนะครับเพื่อนๆ มีครบนะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็น นี่ลองชิมซาลาเปากันบ้างนะครับเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยฉ่ำๆ ชาเขาหอม หวาน มัน อร่อยมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ แจ่ม แจ่มแจ๋วจริงๆเลยครับเพื่อนๆ สำหรับร้านนี้นะครับ ไข่ลวกโคตรร้อนอร่อยมากครับ อืม ไข่ลวกกำลังดีเลยครับ มันๆ นี่ครับ แล้วก็จิบน้ำชาร้อนๆ ร้อนจริงๆ จับแก้วแทบไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ ต้องจับบนๆหน่อยครับ เห็นใสๆแบบนี้นี่คือ น้ำนิ่งๆแบบนี้นี่คือร้อนมากๆ กลิ่นหอมเอาเรื่องเลยครับเพื่อนๆ มาชิมกาแฟกันบ้างนะครับ ข้างบนก็จะโรยด้วยตัวนมสดนะครับเพื่อนๆ กลิ่นกาแฟคือเขาหอมมากนะครับ ยิ่งทานกาแฟร้อนยิ่งเด็ดเลยครับเพื่อนๆ แต่วันนี้มันอากาศมันร้อนขอ มีอะไรเย็นๆบ้างนะครับ
ไอ้
อร่อยมากกาแฟ ทั้งหอม ทั้งหวาน ทั้งมัน เข้มข้นมากๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ กับบรรยากาศเช้าๆ แจ่มมากครับเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ ข้างในก็จะมีของขายหลายอย่างนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเบรคฟาสต์นะครับ มีทั้งสเต็ก แล้วก็ ไข่ดาว เบคอน แฮม อะไรพวกนี้แหละครับเพื่อนๆ เบรคฟาสต์ชุดอาหารเช้าครับ แล้วก็จะมีบะหมี่เกี๊ยว แล้วก็จะมีของทอดนะครับ นี่เดินเข้ามาด้านในนะครับ ชมอาคารเก่าๆบรรยากาศเก่าๆ มีอายุเป็นร้อยปีนะครับเนี่ย เป็นอาคารไม้สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ งานฝีมือล้วนๆเลยนะครับ งานไม้แบบนี้ ปัจจุบันถ้าจะสร้างอย่างนี้ทีนี่ก็หลายล้านเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ เช้าๆแสงสวยๆ ตกกระทบกับเรือนไม้สวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ของกินของอร่อยข้างทางนี่ตอนเช้าๆนี่เยอะมากครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ หมูปิ้งสูตรโบราณนะครับ คุณยายครับเพื่อนๆ นี่ครับเดินเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมพามาในซอยวัดบางขวางนะครับเพื่อนๆ ซอยวัดบางขวางก็จะมีของกินของอร่อยเยอะมาก มีร้านเด็ดๆหลายร้านเลย มีทั้งข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบนะครับ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ แล้วก็สุกี้ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ซอยเนี่ยของกินเยอะมากๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้ผมจะทยอยมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชิมกับร้านนี้ก่อนครับ เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็ขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะครับเพื่อนๆ ดูจาก คุณป้าที่สับไก่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับน้ำจิ้มจะตั้งไว้ให้ที่โต๊ะอย่างนี้เลยนะครับ น้ำจิ้มก็ละมุนกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ตัวขิงตัวพริกเนี่ยเน้นๆเลยครับเพื่อนๆ มีทั้งขิงที่ดองในตัวน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็จะมีขิง ทางร้านนี้นะครับก็จะมีขิง บดนะครับ แล้วก็พริกบดนะครับ เพื่อนๆแยกให้ต่างหาก อยู่ในหม้อนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างชอบเลยนะครับ ขิงที่เป็นบดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะ ละมุน มันจะเข้ากันได้ดีกับน้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆ จริงๆเขามีถ้วยนะครับให้ใส่นะครับ แต่ผม ถนัดแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ราดไปฉ่ำๆโปะด้วยพริกสดขิงปั่น และโรยด้วยตัวซีอิ๊วดำแบบนี้เลยนะครับ สูตรผมเลยครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะปรุงแยกนะครับ ทางร้านก็มีถ้วยให้นะครับ สามารถปรุงน้ำจิ้มแยกได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆ สะใจกับตัว ขิงบดพริกบดหอมๆ สดๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็น้ำซุปใสๆ หอมๆ แบบนี้ ใสจริงครับเพื่อนๆ นี่ครับ เห็นใสๆแบบนี้นี่รสชาติดีงามมากๆ หวานกลมกล่อมเนี่ยแหละครับ รสชาติของน้ำสต๊อกไก่ ที่ปรุงจาก คนจีนเขาจะทำอะไรแล้วมันจะดูน่ากินไปหมดครับเพื่อนๆ และทางร้านนี้นะครับ ไก่ต้มนะครับ เขาใช้เป็นไก่ตอนนะครับ อวบๆเลยนะครับเพื่อนๆ หนังหนาๆ มัน ใครที่ชอบทานหนังแบบผมมากนะครับ จับไก่ถอดเสื้อก่อนเลยนะครับ หนังกรุบกริบกรึบกรับอร่อยมากครับเพื่อนๆ นี่ครับลูกค้าเขาก็แน่นแต่เช้าเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ เมนูก็จะมีข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอดนะครับ แล้วก็ข้าวไก่อบ ข้าวหมูอบ แล้วก็ข้าวหมูกรอบนะครับเพื่อนๆหนึ่งเมนูแนะนำสำหรับร้านนี้เลยนะครับ ก็คือข้าวหน้าหมูอบนะครับเพื่อนๆ เป็นข้าวมันร้อนๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็โปะไปด้วยหมูอบนุ่มๆเปื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ห่อใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เป็นพิเศษนะครับ ห้าสิบบาท ยังไม่พอนะครับ ราดด้วยน้ำซอส นี่ครับ ซอสแบบเข้มข้น นี่ครับ น่ากินมากๆเลยครับ นี่ครับ ซอสฉ่ำๆ หมูนุ่มๆ ข้าวหอมๆ ธรรมดา สี่สิบ บาทนะครับ พิเศษ ห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเขายังมีอีกหลายร้านนี่ ร้านนี้ก็น่ากินนะครับ เป็นข้าวและอาหารตามสั่งนะครับ นี่ครับ เป็นสองคนเจ้ายุทธจักรขายนะครับเพื่อนๆ น่ากินมากๆ คือแค่เห็นบรรยากาศกับคนทำอาหารแล้วเนี่ย รู้เลยว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทาน ซอยนี้มีของกินอีกเยอะ เนี่ยครับ อยู่ในซอยวัดบางขวางนะครับเพื่อนๆ ขับเข้ามาแล้วไปจอดในวัดได้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านขวามือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซอยที่ไปทะลุออกลาน อาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยแหละครับเพื่อนๆที่ ผมเคยพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับ มีทั้งหมูสะเต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ หรือว่าจะเป็น ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ของกินอร่อยเพียบ ทะลุออกมาแล้วนอกก็จะเป็นเนี่ยครับ ตรงข้ามกับร้านนนเบเกอรี่เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ นี่ครับ ซอยนี้เลยครับ ซอยวัดบางขวาง จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ ก็ลองมาเดินดูนะครับ ตลาดนนท์นะครับ มี อะไรให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสอีกเยอะ ทั้งคนน่ารักน่ารักนะครับ รอยยิ้มมันน่ารักของเมืองนนท์นะครับ คนนนท์นะครับ น่ารัก แล้วก็อัธยาศัยดีมากๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศเก่าๆแนววินเทจนะครับ ทั้งรถ สามล้อถีบนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนนท์เลยนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นบรรยากาศวินเทจ แล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ลองมาสัมผัสกันดูได้นะครับเพื่อนๆ ตลาดเมืองนนท์มีอะไรให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสอีกเยอะ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบ คลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดปักตะไคร้ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ